เมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาว
ดวงดาวใช่
character ของคุณเป็นยังไงครับ
อ่าเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัยครับเพราะแบบโดนกดดันมาอีกทีหนึ่ง
มันตรงกับในชีวิตไหม
อ๋อก็ไม่ไม่ค่อยคือเรื่องนี้เล่นนิ่งมากครับ
เล่นนิ่งมาก
นิ่งจนแบบเหมือน robot เหมือนหุ่นยนต์
เป็นคนเก็บเกียรติอย่างนี้ปะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ตัวละคร
คือ อ่า คือปกติเราไม่ได้เป็นคนนิ่งๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่า นิ่งไหมปกตินิ่งไหม
ไม่น่า
ซนหรือซน
รอ
ตลก เฮ้ยผมขอตั้งหนึ่งมุกได้ไหมตลกอ่ะ
หนึ่งมุก
<laughs> กดดันกดดันซะด้วยเป็นคนหนึ่งมุกเมื่อวานเขามีแฟนคลับมาเล่นเขาบอกว่า
ตาโตหนึ่งมุกเมื่อกี้
เอ่อพี่พลคะ
ครับ
เอ่อที่บ้านพี่พลมีเข็มไหมคะ
ทำไมอ่ะ
หนูอยากได้เข็มค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะใจขาดอยากเอามาเย็บใจค่ะ
โอ้
อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาดูนี่เราดูคนนี้ผมว่าคนนี้มี
ผมอยากดูสักคุณมีสักหนึ่งมุก
ผมคิดไม่ออกอะตอนเนี้ย
ผมว่าวันนี้คนนี้มีคิดเลยเนี่ย
ผมคิดไม่
แถวแรกเนี่ยเริ่มคิดกันแล้วเอาอะไรมาหย่อนดี
ครับ อ๋อไม่เอาไปได้เลยครับ เพราะว่าผมยังไม่แจกครับพัด
เขาเป็นเป็นเป็นแฟนแฟนคลับแฟนคลับมีนิชคุณเนี่ยจะเป็น anti anti เราแล้ว
เออ ไปได้เลยใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแฟนคลับน้องมีนเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยฮะอีกหลายจุดเลย
โอ้
ครับผมเออ
แย่ละ
น้องมีนน้องมีนเราไหนๆก็ปีหน้าเราก็ละครชุดดวงใจเทวพรหมเราจะ on air เนาะ
อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
คุณก็เป็นหนึ่งในในในจุฑาเทพ
อ่าเป็น
เฮ้ยเทวพรหมเทวพรหมเออคุณ
เทเทวพรหมใช่ใช่เทวพรหม
อยู่ในเรื่องไหนนะ
ดูอักษร
ดูดวงสอนใช่ผม
เรื่องที่สี่เรื่องที่สี่
ใช่เราเราเราเจอกันอยู่นิดนึง